ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแนะนำอาหารอีกชนิดหนึ่งของในมาเลเซีย ในช่วงของเดือนบวชเท่านั้นถึงจะเจอนั่นก็คือยำสาหร่ายนั่นเอง เมนูนี้หายากแล้วก็อร่อยมากๆเลย วันนี้เผอิญเจซี่เจอก็เลยมาถ่ายเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูกันจ้ะ ถุงนี้ก็ประมาณห้าเหรียญสี่สิบกว่าบาทนะของเมืองไทย นี่ไม่แน่ใจเมืองไทยมีขายหรือเปล่าแต่น่าจะภาคใต้น่ะมีแน่ๆ อันนี้ก็คือมะพร้าวคั่วใส่น้ำตาลของเขาสูตรเขาไม่แน่ใจเขาทำยังไง อันนี้ก็คือแกงของเขานี่เทออกมาเลย อ้ออย่างหนึ่งเขาจะแถมมะนาวมาซีกหนึ่งถ้าไม่พอเปรี้ยวเรามาเชือดแล้วก็เพิ่มลงไปได้นะจ๊ะ สาหร่ายนี้มันจะอยู่ใต้น้ำของทะเลเอ่อมันจะคล้ายๆกับเป็นเส้นๆแบบเส้นหมี่อย่างนั้นน่ะเนี่ยแบบนี้แต่มันเป็นสาหร่ายรสชาติมันก็จะไม่มีรสชาติหรอกมันจะเป็นสลายสลายอ่ะแล้วก็มันจะกรอบๆกรุบๆวิธีกินก็คือนี่บีบมะนาวลงไปเลยจะเอาขนาดไหนก็แล้วแต่ใจแต่เจสซี่ชอบเปรี้ยวๆเลยบีบเยอะๆเลย แล้วก็ใส่เครื่องที่เขาเตรียมไว้ให้ นี่ใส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 ่เข้าไปเลย ส่วนแกงนี้เจสซี่จะเทนิดนึงไม่เทหมดหรอกเพราะว่า ชอบความเปรี้ยวกับไอ้ที่ มะพร้าวคั่วของเขาน่ะมันจะอร่อยกว่า แล้วก็ผสมผสมกันให้เข้ากันเลยขอบอกเลยนะเมนูนี้เดือนบวชเท่านั้นน่ะของมุสลิมเพื่อนๆมุสลิมอ่ะถึงจะเจอ ธรรมดาธรรมดามันจะไม่ค่อยเจอไม่รู้ทำไมหายากมาก โอเคมามาชิมกันกินให้ดูเลย อืมมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบน่ะเขาบอกเลยอร่อยมากถ้าใครเคยไปกินอาหารญี่ปุ่นน่ะถ้าจะมีสาหร่ายสีเขียวชนิดหนึ่งน่ะ โอโอโอดาเมะเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรเขียวๆอ่ะมันคล้ายๆกันเลยแต่อันนั้นมันจะเปรี้ยวกว่า ในกัวลาลัมเปอร์นี่เขาบอกเลยหายากมากแต่โชคดีมากเลยหาทางเน็ตเจอมีคนขายก็สอยเลยจ้า เวลาที่กินเวลาเนี้ยประมาณเก้าโมงกลางคืนนะ เมนูนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะอ้วนถ้าเกิดอ้วนเหมือนเจสซี่แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเพิ่มความอ้วนนะจ๊ะลองกินดู โอเค ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปทานอะไรหรือแนะนำอาหารอะไรดังๆ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย